ของเล่นใหม่แซลมอน เล่นยังไงลูกแซลมอนเล่นยังไง เล่นยังไง
เคลียร์เคลียร์เคลียร์เออ
เออยังไงแล้วยังไงแล้วมันก็ล้มไม่ไม่ลุกไม่ล้มแล้วมันทำอะไรลูกเออเออเอองั้นแน่งั้นแน่เออนั่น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 น่ะเอามือเขี่ยลูกเอามือเขี่ยเออนั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่
เคลียร์
นั่นแน่นั่นแน่ พ่อเขาขึ้นไปกินยาแซลมอน อ่ะเขี่ยเลยลูกเออเล่นยังไงเล่นยังไงเออมันเล่นยังไงเออมือเขี่ยเขี่ยลูกเออมันล้มลุกล้มลุกล้มลุกเออเออมันเป็นไงลูกเออแน่พ่อเป็นคนตัดสินใจเอานี่มาเออเนี้ยดี แต่ไม่ใช่ให้กินมันนะลูกเออเออ อืม อืมยังไงลูก โอ้มันล้มลุกล้มลุกเอามือเขี่ยมันลูกมือเขี่ยมันเออมือเขี่ยมันเออนั่นแหละนั่นแหละ ของเล่นใหม่แซลมอน อ๋อนั่นนั่นมันเด้งมันเด้งลูกแม่เออเอามือปัดเอามือปัดเอามือปัด ไม่ไม่ไม่กินลูกแม่แซลมอน แซลมอนไม่กินมันลูก แซลมอน แซลมอนไม่กินมันลูก แซลมอน เออเอามือปัดปัดอย่างนั้นเอออย่าไปกินมันติเออนั่นแหละ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอ้มันมันวิ่งไปไหน หืม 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 เล่นไงลูกมันเล่นไง มันเล่นไงลูก อย่าบอกนะเลิกอ่ะ อืม แซลมอนได้ไม่เบื่อไงลูกแม่อุตส่าห์ซื้อของเล่นมาให้อืม อืม เตะดิเตะดิเอามือปัดปัดดิเอามือปัดปัดเอามือปัดปัดเออทำทำไงไง อืม อืม อะไร อ่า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  เลิก แค่นี้เหรอลูก จบ จบข่าวสามสิบบาทของแม่ จบเดินข้ามผ่านไป เล่นให้มันคุ้มหน่อยลูกเอ้ย จบเดินข้ามผ่านไปไม่สนใจ อืมของเล่นใหม่แซลมอน